เอาเพชรพารวยสวัสดีพี่สุภูสุขคนกับผมมาละพี่น้อง ของพ่อช่วยงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด เข้าอีกละพี่น้องของงานพ่อช่วยเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเฮาก็สิได้กันอยู่ดอก พ่อเพิ่นสิปล่อยต่องวดจังซี่ล่ะทุกงวดเลยล่ะ เลี้ยวแล้วเพิ่นก็ ส่งมาให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นเลขสูตรเลขคำนวณ เลขเพิ่นบ่ได้ฝันนะพี่น้องบ่ได้ไปนั่ง จุดธูปจุดเทียนน้ำต้นไม้ต้นไหลนะพี่น้องเป็นเลขสูตรเลขคำนวณเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นเลขฝัน บ่แม่นเลขไปขอน้ำต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะเลขออกแล้วพ่อเพิ่นก็คำนวณส่งมาให้เลยเนาะพี่น้อง งวดที่แล้วพ่อเพิ่นก็ส่ง มาให้จังซี่ล่ะแต่ต่องวดหลังเลขออกแล้วมื้อนึงพ่อเพิ่นก็ส่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งผลกันพี่น้อง เบิ่งย้อนหลังจากสองงวดกับพ่อเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งสิบหกมิถุนาพี่น้อง เข้าตกกลับเพราะว่าเลขพ่อบ่ได้ปักหลักเด้อบอกไว้ก่อนบ่ได้ปักหลักบนล่างไปกลับ ทั้งบนทั้งล่างเห็นบ่ เลขมันออกเก้าสองเลขวิ่งกับเขาเด้แต่เพิ่นมาให้เก้าหนึ่ง มันมาออกเก้าสองเนาะพี่น้องเนาะบาดมาออกงวดนี้เก้าหนึ่งเตะดาก เห็นบ่แต่ว่าเลขวิ่งนี่เขาได้บนนี่ บาดนี้ล่างนี่ก็เข้าตัวร่องคือ เพิ่นให้ศูนย์เพิ่นให้หกศูนย์มันออกศูนย์หกนี่เห็นบ่ ก็ถือว่าเขาเด้ เพราะว่าพ่อเพิ่นให้มาบนล่างไปกลับเลขวิ่งกับเขาบนกับเขาล่างกับเขา จับคู่กับเขาสิบหกมิถุนายนนี่พี่น้องเฮาไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อ บัดชีว่าเรียกออกแล้วไม่เขียนเอาบ่แม่นไปเบิ่งคลิปย้อนหลังกันก่อน บาดนี้มาเบิ่งงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพี่น้อง ส่วนเลขบนนี่ก็เขาวิ่ง จับคู่กับเขาตกกลับเป็นบ่เลขพ่อขี้เขาตะตกกลับเด้อพี่น้องเด้อเฮากลับเอา เลขบ่ได้ปักหลักนะเลขสามคู่สามหางหนึ่ง สิบหกมิถุนายนนี่เขาล่างตกกลับ หนึ่งกรกฎาคมนี่คือ เลขวิ่งเขาหก จับคู่เขาตกกลับเห็นบ่เป็นตัวร่อง เพิ่นเน้นหกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเน้นหกหนึ่งเลขสามตัวกับหางเดียวคือเก่าเห็นบ่ นี่ขั้นมันเป็นซีนี่พี่น้องเขาสามตัวโต้นเลยล่ะนี่งวดที่แล้วเห็นบ่งวดที่แล้วครับ มันเป็นสองเนาะอันนี้เป็นหากมีแต่เหยียบแต่ขี้เข่าสามตัวโต้นเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ พี่น้องเข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของพ่อช่วยได้เด้อ หลังแรกออกแล้วมือนึงล่ะเพิ่นส่งมาให้โลด งวดที่แล้วก็คือกัน เห็นบ่ เข้าหกสี่สี่หกเลขสามคู่ขั้นบ่กลับจะคิดว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะเอาพ่อเพิ่นก็ให้มาต่องวดเด้อพี่น้องเด้อเฮามาเบิ่งกันมาติดตามกัน พี่น้องเฮามาเบิ่งกัน เลขก็บ่แม่นหลายคู่ว่ามันว่าสิให้ แปดคู่เก้าคู่บ่แม่นได้อพี่น้องได้องวดวันที่สิบหก เป็นจั่งใดพี่น้อง อยู่ทางบ้านฝนตกบ่อันนี้ตกสามมือติดต่อกันล่ะ เสียงดังปอกแป๊กปอกแป๊กนี่ก็ฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตก ตกสามมือติดต่อกันล่ะ วิ่งบน หนึ่ง วิ่งบนนี่ ในมักบ่พี่น้อง หนึ่ง เลขวิ่งตัวเดียวนี่ห้อยว่ามัน คักอยู่เด้เลขตั้งเก้าตัวให้ตัวเดียวนี่ สองยังให้หลักสองตัวเก่าติหลักร้อยเป็นแต่สองติ สอง หนึ่ง หก หางเดียวคือเก่าพี่น้องสองหนึ่งหก ชุดเดียวหางเดียว หนึ่งห้า หนึ่งหก โอ้เลขหนึ่งได้อพี่น้องเลขหนึ่งได้อ เดี๋ยวพี่น้องคิดว่าเลขเจ็ดบ่แม่นเด้ หนึ่งแปด เน้นหนึ่งหก เข่าตัดตัวลอกคูงวดงวด บ่เข่าตัวพ่อเพิ่นเน้นได้ ที่จริงแล้วเลขก็บ่ได้หลายคู่ที่พี่น้อง เลขแค่สามคู่หนึ่ง เข่าคือเข่ารุดคือรุดนะพี่น้องบ่แม่นว่าให้แปดคู่เก้าคู่ให้หาถือว่าแม่นพี่น้อง วิ่งล่าง ส่วนล่าง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า อืม เจ็ดเก้า ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องบนกับสามล่างกับสาม ว่าได้หลายคู่เด้ เอาเลขวิ่ง เลขวิ่งลืมเขียนเนาะพี่น้องเขียนมาเขียนจับคู่ก่อน ตัวบักง่ายเมืองเกืองกับพอเห็น ลืมข้าววิ่งเจ็ด ไปเขียนจับคู่ก่อน ตัวน้อยเนี่ยก็ไข่ วิ่งเจ็ด ส่วนตัวเน้นกันนี่แหละพี่น้องนี่ ส่วนตัวเน้น เจ็ดห้า ระวังเจ็ดสี่เจ็ดเก้าเด้อพี่น้องเด้อ ของพ่อเพิ่นเขาตัวตัวร่อง บ่ได้เข้าตัวเน้น กลับตัวน้ำ เข้าตัวกลับสองงวดล่ะ กลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาของพ่อช่วยวันที่สิบหกกรกฎาคมนี่บนในวิ่งหนึ่ง ส่วนสามตัวบนในหางเดียว สองหนึ่งหก จับคู่ก็คือหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดเน้นที่หนึ่งหก ล่างวิ่งเจ็ด ล่างวิ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ล่างวิ่งเจ็ด จับคู่กับ เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเก้าเน้นที่เจ็ดห้า บนล่างไปกลับเลยพี่น้องแล้วบนกับกลับล่างกับกลับ เลขบ่ได้ปักหลักดิเลขพ่อบ่ได้ปักหลักเลขบ่หลายคู่หลายหางสามคู่สามหางหนึ่งบนกับสามล่างกับสามพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา เอาขอบคุณพ่อหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮามันๆกันขอให้เขาขอให้เดินต่อบ่บนกับล่างเนาะ ขาใดขาหนึ่งก็ยังดี เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม